ครับถ้าเกิดเราเปิดเป็นตรงๆให้มันแรงปุ๊บทำให้ใบพืชมันค้ำแล้วน้ำก็ไม่กระจายทั่วบริเวณนะครับผม พอครับปรับซูมให้ดูหน่อยครับผมอยากเห็นน้ำพุ่งแบบแรงๆครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับมันจะเห็นไหมครับมันเป็นลูกใหญ่ๆแล้วมันกระแทกดินแล้วดินก็เป็น เป็นเป็นก้อนดินก็กระแทกขึ้นมาเลยครับ นี่คือปรับบานมันก็จะทำให้มันเป็นละอองฝอยๆนะครับ ครับผม การลากเรือนะครับก็จะมีการลาก ที่ถูกวิธีก็คือการลากแบบพอดีพอดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องหยุดอย่างเงี้ยนะครับสักพักหนึ่งทำให้น้ำที่ออกมาติดโคลนออกมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราลากแบบพอดีพอดีปุ๊บน้ำก็จะไม่ติดโคลนขึ้นมา ก็แล้วแต่ผักที่เราจะต้องการลดนะครับ
ไหม
โหระพานี่ก็จะลดแบบเช้าเย็นได้เลยครับผมเพราะว่าที่เลือก
ร้อยเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
เลือก ครับผม
ขอบคุณมากค่ะน้องน้องอะไร
ครับผมเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไปโซนข้างในนะครับโซน
เชิญเลยจ้ะ
โซนที่เราจะเจอของป้าใจใช่ไหมครับ
ไป
ไป
จับบัวก่อน
อ่าโซน
ไปสวนสวยก่อน
ไปชมสวนสวยนะครับ
ไปสวนสวยก่อน
ที่นั่นก็จะเป็นสวนที่แบบสมบูรณ์มากเลยครับมองไปตรงไหนก็เขียวขจีครับผม ก็จะมีต้นตอครับผมสามารถเลือกซื้อได้ได้ด้วยนะครับผมครับผม
มีอะไรมีอะไร
ใครยังมีคูปองนะครับ ข้างหน้าก็มีอะไรให้อุดหนุนนะครับ หรือ อ่าเดี๋ยวจะค่อยไปกลับเข้ามาซื้ออะไรอีกทีได้อ่าเชิญครับ หรือเงินสดก็ได้นะ เดินไปนิดเดียวครับอ่าพี่กิ้งนำเลย
ไปได้ไหมไปไปช่วยกันแนะนำ แล้วเร็ว ช่วยบรรยายเอาไม้ทิ้งไว้ที่ไหมไม้ทิ้งไว้นี่
ช้างมาเลยได้